ลงสไนไม่ถืออะ แลมโบอีสานเลยละกัน แตก แตกหนึ่งแตกสองเอาละครับผมก็กล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็กลับมากันอีกแล้วกับ Battlefield อีกนะครับผม นี้ผมก็ กลับมา Battlefield สงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองกันอีกแล้วนะฮะ ไปเลยไป เลยผมเข้าสนามรบมา มาตัวตัวพลิกเกม ตัวแบกแล้วตัวแบกแล้ว ตัวแบกวงการ ดูเลยพวก ดูเลย ไปวัน ไปวันอย่าไปวัน ตัวลุยมันเข้าไป อุ้ยอุ้ย วางระเบิดไปแล้ว ต้องทำเกมหน่อยละ ต้องทำเกมจังหวะนี้ดันเลยครับ อย่ารอช้า ใครไม่ลุยเดี๋ยวลุยเองเดี๋ยวแค่โคตรเอา ลุยหน่อยเพื่อนลุยหน่อย ต้องเข้าละ วันนี้ แทรกซึมแทรกซึม จังหวะนี้ต้องแทรกซึมนะครับ ล่วงหนึ่ง แตกหนึ่ง เพื่อนยังไม่มาเลยโอ้โหแม่งลุยเดียวอีกอะ ฉายเดียว จังหวะนี้ ฉายเดียวนะฮะ ไม่ลุยเดี๋ยวลุยเองครับจังหวะนี้ฉายเดียวไว้ก่อน ล่วงหนึ่ง แตก บอกแล้วผมตัวทำเกม เข้ามาทีเป็นไงยึดได้เลย โคตร โคตรตัวทำเกม แตก สวัสดีครับพี่ ดีครับผม
นะ
โอเคยึดได้แล้ว ดันโลดันโล ไปด้านข้างด้านข้าง ลุยไปลุยไป ไปไปวันโอ้ยเมื่อกี้เฉียวหัวชีเฉียวหัว แตก ไม่รู้เมื่อกี้ยิงอะไร ลุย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  เฮ้ยโอ้ย ไปวานอย่าไปวาน เอาไว้ดันเอาไป แตก อุ้ยโอ้โหแม่งนอนอยู่อุ้ย แม่งนอนอยู่แม่งเอ้ย แม่งเจอรอยหลัง เฮ้ยเพื่อนชุบสวยเพื่อน สวยเพื่อน อยู่เลยเพื่อน ดันโลดันโล แล้วมันเข้าบี รู้เลย นั่นแหละสวย สวย อุ้ยโอ้โหเอ้ยแม่งมือสไน ไอ้เชี่ยโดนมือสไน มือสไนเก่าเลยเดี๋ยวเอ้ยเหี้ย เอามาผิดกระบอกว่ะ แม่ง จะโชว์มือสไนข้างหน้าแม่งเอามาผิดกระบอกไอ้เหี้ย เอ้าไม่ปีนล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน โดนหนึ่ง โอ้ยิงยากใช่ไหมสไนนี้
Tomamos el objetivo Dragón.
โดนแตก เฮ้ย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  ใจเย็นใจเย็น แตก เล็งที่หัว เรียกว่าเล็งที่หัว เวลาเราเล่นสไนอ่ะเราต้องเล็งที่หัว ไม่ตาย
Tomamos el objetivo Escorpión.
ตายแล้ว สวยเพื่อน ดันโลดันโลดันโล โดนโดน สวย เฮ้ยใครยิงมา โอ้ยแม่งอยู่ไหนวะ เชี่ยงมาได้ไงวะเนี่ย เพื่อนแม่งไม่ยิงเลย
Tenemos la ventaja. Queda media partida.
ไม่ได้ละ เมื่อกี้ผมจับสไนผิดไง ในไหนวะที่เคยเล่น หาก่อน เนี่ย ไม่ใช่ สไนนี้ เล่นได้อยู่ แตก เล็งที่หัว มือสไนเขาต้องเล็งที่หัว ใจเย็นนะเล่นสไนต้องใจเย็น อุ้ยโอ้โหเอ้ย เอ้ยนี่ไงสไนเนี่ยแหละโคตรคมบอกเลยเนี่ยผมถือสไนเนี่ยโคตรคม แต่วะ เพื่อน เฮ้ย โอ้โหแม่ง ในเนี่ยแหละโคตรคม วะ โอ้ยโอ้ยมันเกือบแล้วเกือบเกือบขีดแล้วเมื่อกี้ ไปเพื่อน เอาไว้ลุยลุยลุย เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว มันหลบมันหลบกลัว กูสไนเก่าอะเด็ก
Perdimos el objetivo Escorpión.
ที ใครๆก็กลัว เชี่ยเอ้ยควันอะไรวะเนี่ย ไอ้แม่งป่าขวัญวะ มึงสไนไม่ได้ออกโรงเลย
Capturamos el objetivo Centauro.
อุ้ย แม่งเอ้ย ไม่ได้การ ละโอ้
Capturamos el objetivo Dragón.
โชว์สเต็ปสักหน่อยเพื่อนแม่งโหดจริงไอ้เหี้ย เพื่อนแม่งโคตรโหด ยอมเลยรอบนี้เพื่อนแม่งโหดจริง ลงสไนไม่ถืออะ แลมโบอีสานเลยละกัน แลมโบอีสาน โชว์สเต็ปหน่อยละ ปันหลา ไม่ลุยเดี๋ยวพี่ลุยเอง โอ้สโคปโคตรกากเลยเฮ้ยต้องลุยหน่อยละจังหวะนี้ โอ้ย นอนก่อนละกัน ควันพิษควันพิษ เชี่ยเล็งไม่ได้ลืม เล็งไม่ได้ เฮ้ยควันควันควัน เชี่ย โอ้ไม่ได้ทำเกมเลยว่ะรอบนี้
Avanza y captura
โอ้ไฟลุกตูดไฟลุกตูด ไงเจอแล้ว คลิกขวาใต้ โอ้แม่งโดนเพื่อนลาดอย่างเดียวเลย เพื่อนแม่งก็คมเกินไม่แบ่งให้ผมยิงเลยอ่ะคิดดูดิเพื่อนแม่งโคตรคม ผมยึดหมดอ่ะคิดดู โคตรเอา คมจัด ผมไม่ต้องออกโรงอ่ะโหแม่งเอ้ย
Hemos perdido el objetivo Centauro.
ยังไง แตก แตกหนึ่งแตกสอง แตกสองครับแตกสองหุยระเบิด เยอะ แตกสองแตกสอง ไอ้เหี้ยระเบิด แม่ง หมอระภูมิลบเดือด เชี่ย
Avanza y captura el último objetivo.
หมอระภูมิลบเดือดจังหวะนี้ แตกหนึ่งโอ้โห เชี่ยแม่งเข้าหลังไอ้เชี่ยแม่งเหลือง ที่นี่แม่งเกย์แม่งเข้าหลังไอ้สัตว์เอ้ย ต้องโชว์นี่ลัมโบอีสาน
Controlamos todos los objetivos.
พื้นที่สโคปแท้บอกเลย
Elimina al enemigo para asegurar la victoria.
ล่วงยังวะ สวยเพื่อน สวยเลยสวยเลยสวยเลย กระสุนมาแล้วเพื่อนกระสุนมาแล้ว กระสุนมาแล้วเพื่อนแจกจ่าย
Hemos perdido el objetivo Escorpión.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เชี่ยแม่งเล็งที่หัว ที่นี่คมนะไอ้นี่คม แม่งโคตรคมอ่ะ แม่งคมจริง แม่งคมจริง เออ แม่งคมจริงไอ้เหี้ยเนี่ย เอาไปกิน โอ้แม่งไอ้โดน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  โดนอยู่โดนอยู่ โดนอยู่โดนอยู่ แตกสวยครับพี่ โอ้โหชนะครับ คือแบบ ไม่ต้องออกโรงเองอ่ะโหบอกเลยใช้ลูกน้องอย่างเดียวจังหวะนี้ โคตรโหดบอกเลย